บุญใหญ่มหากุศลเป็นมงคลแห่งชีวิตหนึ่งปีมีครั้งเดียวขอเชิญผู้มีจิตศรัทธาร่วมเป็นเจ้าภาพทอดกฐินสามัคคีทอดถวายณวัดชอนขุดตำบลหนองแขมอำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรี เป็นเจ้าภาพทอดกฐินกองละ 1,000 บาทกองละ 1,000 บาทกำหนดการตรงกับวันอาทิตย์ที่ 12 พฤศจิกายน 2566 ติดต่อเป็นเจ้าภาพได้ที่คณะกรรมการวัดชอนขุดหรือที่พระครูสาพรบุญเขตโทร 086 055 1713 086 055 1713 พระครูสถาพรบุญเขตอย่าลืมอย่าพลาดบุญใหญ่มหากุศลเป็นมงคลแห่งชีวิตหนึ่งปีทอดได้ครั้งเดียวตรงกับวันอาทิตย์ที่ 12 พฤศจิกายน 2566 ณ วัดชอนขุดตำบลหนองแขมอำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรี
กฐินสามัคคีขบวนนี้มาจากบ้านไกล มีจนคละคนกันไปทุกคนตั้งใจว่าจะมาร่วมบุญ งานนี้ใครเป็นคนจัดเขาเมารถบัสช่วยสนับสนุน หญิงชายยิ้มกันเรื่องราเสียงโห่เสียงหามองหน้านาย
บุญใหญ่มหากุศลเป็นมงคลแห่งชีวิตหนึ่งปีมีครั้งเดียวขอเชิญผู้มีจิตศรัทธาร่วมเป็นเจ้าภาพทอดกฐินสามัคคีทอดถวายณวัดชอนขุดตำบลหนองแขมอำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรี เป็นเจ้าภาพทอดกฐินกองละ 1,000 บาทกองละ 1,000 บาท กำหนดการตรงกับวันอาทิตย์ที่ 12 พฤศจิกายน 2566 ติดต่อเป็นเจ้าภาพได้ที่คณะกรรมการวัดชอนขุดหรือที่พระครูสาพรบุญเขตโทร 086 055 1713 086 055 1713 พระครูสถาพรบุญเขตอย่าลืมอย่าพลาดบุญใหญ่มหากุศลเป็นมงคลแห่งชีวิตหนึ่งปีทอดได้ครั้งเดียวตรงกับวันอาทิตย์ที่ 12 พฤศจิกายน 2566 ณ วัดชอนขุดตำบลหนองแขมอำเภอโคกสำโรงจังหวัดลพบุรี
กฐินสามัคคีขบวนนี้มาจากบ้านไกล มีจนคละคนกันไปทุกคนตั้งใจว่าจะมาร่วมบุญ